ไปแจ้น้ำพุฮ้อนกัน ใผอยากพักผ่อน คลายเมื่อย เติมความอบอุ่นหื้อร่างก๋าย ห้ามพลาดสามน้ำพุร้อนใสในเจียงใหม่ ฟีลดีเหมือนได้ไปออนเซ็นตี้ญี่ปุ่นเลยเจ้า เริ่มกั๋นตี้น้ำพุร้อนดอยสะเก็ด ตี้นี่บรรยากาศดีสุดๆ รอบล้อมด้วยต้นไม้เขียวขจี แค่แจ้เท้าชมวิวก็ฟินแล้ว หรือจะซื้อไข่มาต้มก็มีนะ แค่ตะกร้าละ 20 บาทเต้าอั้น ตังในมีตึงบ่อแร่ก๋างแจ้ง ห้องอาบน้ำแร่ส่วนตั๋ว แถมยังมีบริการนวดแผนไทยตวยนะ คือมาแล้วปิ๊กบ้านตั๋วเบาเหมือนรีเซ็ตร่างก๋ายเลยเจ้า ต่อด้วยน้ำพุร้อนโป่งกวาว ตี้นี่เขาผสมผสานออนเซ็นแบบญี่ปุ่นกับความเป๋นไทยได้อย่างลงตั๋วขนาดเลย มีตึงบ่อแร่ก๋างแจ้ง บ่อในร่ม แล้วก็ห้องส่วนตั๋วแบบสองสามคน บรรยากาศร่มรื่น เงียบสงบ แค่แจ้น้ำอุ่นๆ ผ่อวิวเขา สูดอากาศดีๆ ก็ฟินที่สุดเลยเจ้า ปิดท้ายด้วยน้ำพุร้อนสันกำแพง ตี้นี่คือแลนด์มาร์คยอดฮิตของคนเจียงใหม่เลย มีตึงบ่อต้มไข่ บ่อแจ้เท้า หรือใผอยากแจ้ตึงตั๋วเปิ้นก็สามารถลงเล่นน้ำได้นะ แนะนำหื้อพกชุดว่ายน้ำไปเล่นตวยเน่อ ตี้นี่ครบจบกู้ฟังก์ชัน ตึงแช่เท้า ต้มไข่ นั่งพัก สบายตั๋วสุดๆ เลยเจ้า สามตี้นี้คือสวรรค์ของสายชิลแต๊ๆ อยากพักร่างก๋ายผ่อนคลายแบบบ่ต้องบินไปตี้ญี่ปุ่น แค่มาแอ่วน้ำพุร้อนตี้เจียงใหม่ก็มีออนเซ็นธรรมชาติรออยู่แล้ว
จะใดก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องกินดีอยู่เหนือตวยเน่อเจ้า ขอบคุณเจ้า